วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังยี่ห้อ Airpro
คือดูเว็บแรกเหมือน AirPods
สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาหูฟังไร้สายขั้นเทพ ขนาดเล็ก ไมค์ชัด รองรับทั้ง iOS และ Android ตัวเดียวครบจบทุกฟังก์ชัน วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังยี่ห้อ Airpro จากร้าน เซเว่น Home Zen ตอนนี้มีราคาพิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในกล่องหูฟังแพ็คมาอย่างดี เปิดออกมาจะมีหูฟังกับเคส และยังมีสายชาร์จ Lightning ให้อีกด้วยนะครับ
คือดูเว็บแรกเหมือน AirPods
ที่พีคมาก ๆ คือตรงนี้นะครับสำหรับใครที่มี iOS การเชื่อมต่อก็ง่าย ๆ นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ Android ก็กดเชื่อมต่อบลูทูธแบบปกติเลยนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันเลย อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ล้ำมาก ๆ คือ Airpro มีระบบชาร์จไร้สาย wireless ชาร์จได้ง่าย ๆ เพียงแค่วางลงไป แบตอึดทนนานใช้ฟังเพลงดูหนังได้ยาวๆครับ และมาถึงฟังก์ชันสุดท้ายนั่นคือ Gadget Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือใส่แล้วไม่หลุดมีเสียงชัดเจน เบสหนักเหมาะการดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เอาจริง ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททำได้ขนาดนี้จะซื้อตัว สี่ห้าพันไปทำไมครับ เอ๊ะ และอย่างหนึ่งอ่ะคือหูฟังตัวนี้ยังสามารถกันน้ำได้อีกด้วย เรื่องกันเหงื่อไม่ต้องไปพูดเลย ใส่ออกกำลังกายได้สบาย อ่ะ สรุปนะครับ หูฟัง Airpro ตัวนี้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททำได้ขนาดนี้ซื้อเถอะครับ ซื้อตอนนี้ฟรีเคสให้อีกด้วย ไหนจะเรื่อง Quick Connect ระบบชาร์จไร้สาย wireless ในราคาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับไหนจะเบสหนัก ไมค์ดี ดีไซน์สวย พกพาสะดวก ไม่ต้องไปซื้อตัวที่มีราคาแพงๆสำหรับใครนะครับ ที่สนใจก็กดลิงก์ด้านล่าง หรือจะสั่งผ่านเว็บ เซเว่น Home Zen ก็ได้ครับ หูฟังที่ทำได้ขนาดนี้ ฟังก์ชันดีขนาดนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ หูฟัง Airpro ตอบโจทย์ของคุณแน่นอน